อ้าวสามสองหนึ่งเอา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป๊าป๊ามาม่า Channel ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปรับชมกันเลย วันนี้เรามาทำชีสพาย เอ้ยถูกแล้วชีสพายมะม่วงชีสพาย วันนี้เรามีผู้ช่วยคือมาม่า
เย้ตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อยค่ะ สรุปเราจะทำอะไรนะคะ เมนูเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆ
มะม่วงชีสพาย
โอเค งั้นเราเตรียมอะไรบ้าง
มี
ส่วนผสม
มะม่วงปั่น
ใช้ที่ไหน อันนี้มะม่วงปั่นนะคะ
เอ้ยใช่
อันนี้เนยละลายค่ะหนึ่งถ้วยใช่แล้ว
เนยละลายเหรอคิดว่ามะม่วง
มะม่วงเรายังไม่ได้ปั่น เราปอกมะม่วงมาแล้ว เราแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ
อันนี้คือ
น้ำตาล
เจลาติน
เจลาติน1 ช้อนโต๊ะ
มะม่ว ง
มะม่วง1ลูกเราแบ่งเป็น2ส่วน แล้วก็ครีมชีส
ครีมชีส
200 กรัม
แล้วก็มีโอริโอ
ค่ะ วิธีเริ่มต้น มีไม้
ไม้
กระบองเพชรไว้ตีน้ำหนึ่งเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม้เอาไว้รีดแป้ง
รีดแป้งเหรอคะ โอเคเอาไว้บดแครกเกอร์
แต่นี้เราจะไว้บด เค้ก
โอเค แล้วก็กระป๋องค่ะ ส่วนวิปครีมเราแช่ตู้เย็นอยู่ เดี๋ยวใกล้ถึงขั้นตอนวิปครีมเราค่อยเอาออกมาทำให้เพื่อนๆดูนะเนาะ ตอนนี้เราเริ่มขั้นตอนแรกคือเราต้องแกะครีมมันออกก่อน
แกะครีม
ครีม อันนี้
เราเปิดออกมาไม่ได้
นี่ เปิดออกมาค่ะ แล้วเราก็เอาส่วนที่เสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงไว้เลย
อุ๊ย
อุ๊ย อันนี้เราจะทิ้งค่ะ
แต่เรามีคุกกี้อยู่แล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้ ใส่คุกกี้เข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
คุกกี้
โอเค ใส่ตัวคุกกี้เข้าไป หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นคอนเฟกก็ได้นะคะ คอนเฟกก็อร่อย
คอนเฟกอร่อยมากน้ำหนึ่งชอบมาก
ใช่รอบที่แล้วครั้งก่อนๆเราทำคอนเฟกกันเนาะ
ที่ตอนหนูเด็กๆอยู่
ใช่ นี่เราล้างมือกันแล้วนะคะ
หนูไม่ชอบครีม
ครีมมันจะมีไขมันทานด้วย
เอ้ยหนู
ไม่แนะนำให้ทานครีมตัวนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็เลยแกะออก
เพราะเราจะมาบดกัน
ใช่เดี๋ยวเราจะเอามาบดกัน
เป็นคล้ายๆแครกเกอร์
ใช่ เราต้องการให้มันเป็นสีดำตัดกับสีเหลือง สีมันสวยน่ากินจริงๆเลย
สีเหลืองอันไหนอะคะ
นี่ไงคะ สีเหลืองของมะม่วง
อันนี้แยกเป็นสองชิ้นส่วนทำไมเหรอคะ
เราจะทำเป็นซอส ตัวครีมชีสผสมไปกับมะม่วงเลย แล้วก็ส่วนหน้าเราจะทำมันจะออกเป็นเยลลี่เยลลี่รสมะม่วงค่ะลูก
และเดี๋ยวเราก็จะมาบดกันนะคะ
ใช่ทำนี้เราทำช่วงโควิด
ก็ได้แล้วนะ ละเอียดแล้ว
จริงหรือเปล่า ละเอียดแล้วเหรอ
ละเอียดแล้วทำอะไรต่อคะ
ทำอะไรต่อไปขั้นต่อไปเราก็คือเอาแครกเกอร์ของเรานะคะโอ้
เท
ย
ใส่ในถ้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเทใส่ในถ้วยเลยค่ะลูก
แล้วก็เดี๋ยวก็มาคน
เอาเนยผสมเนยที่เราละลายไว้แล้วนะคะ
เนยอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูคิดว่ามะม่วง
ยังไม่จบมะม่วงอีก ถ้าจะอยากกินมะม่วง <laughs>
แต่มะม่วงอันนี้
ของโปรดเลยใช่ไหมคะ
ใช่มะม่วงของโปรดเลยค่ะ
โอ้โห โอเคค่ะ ผสมได้
ผสมใส่อันนี้
ใช
ไปทั้งหมด่เลยเหรอคะ
ไม่หมดค่ะลูก เราก็ค่อยๆตักจนเรารู้สึกว่ามัน
เยอะพอแล้ว
เข้ากันจนมากพอแล้ว
เคยทำกัน
คนก่อนตอนเด็กๆก็ชอบกินไงคะ
ตอนเด็กๆหนูทำเป็นคอนเฟก ใส่เพิ่มอีกหน่อยนะคะ
ใส่เพิ่มไหมคะ
ใส่เพิ่มค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ กดแล้วก็หมุนหมุนตามที่หม่าม้าบอก
เก่งมากเลยเชฟหนึ่งของเราสุดยอด ก้นให้ค่ะก้นอีกแล้วเหรอคะ
อ้าวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
หนูไม่ได้ฉี่มานะ
<laughs> กี่นาที
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปทำอะไรคะ
ไปแช่ตู้เย็นนะคะ
โอ้ค่ะ ถูกต้อง รู้ได้ไงเนี่ย
กี่นาทีนะ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงก็ได้ ถ้าเราให้เร็วเราก็แช่ฟิตไว้ค่ะ ช่องฟิต 15 นาทีพอ เนาะ เดี๋ยวมาม่าจะเอาไปเข้าช่องฟิต
อ่ะเริ่ม
นะต่อไปเมื่อกี้นี้เราเอา
ไม่ มาม่าเอามะม่วงไปปั่น
ค่ะ แต่ว่ามันฝืดนิดนึง เราก็เลยใส่วิปครีมไปนิดนึงเพื่อให้มะม่วงมันปั่นได้ละเอียดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมีส่วนผสมของน้ำ ต่อไปเราจะมาตี อันนี้มะม่วงเอาใส่นี้เลยค่ะ
มาม่า
บีบมะนาวใส่มะม่วงเลยลูก
มันทำอะไร
บีบมะนาว
บีบมะนาวใส่มะม่วงเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ
บีบให้หมดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้พักไว้ครีมชีสคืออันนี้
ครีมชีส
ครีมชีสนี่ประมาณ 200 กรัม
อันนี้ให้มาม่า
มันไม่ค่อย balance เลยอะอุปกรณ์ ล้าง ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ครีมชีสของเราเสร็จแล้วค่ะลูก
ตอนนี้
เย
จับมือห้น่อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เตรียมอุปกรณ์เราจะ เอาถ้วยมานะคะลูกเอาครีมชีสให้เพื่อนๆดูสิ
ครีมชีส
ครีมชีสมะม่วงของเรา
น่าจะอร่อยนะคะ
ต่อไปค่ะลูกตักใส่อันนี้เลย ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เอาออกเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเห็นไหมเย็น
ขอลองจับหน่อยนะคะ
แข็งแล้วอ่ะ ตักใส่เลยค่ะ
ให้เต็มถ้วยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเต็มครึ่งถ้วยค่ะ ไหนไหนบอก
X
เราใส่น้ำตาลเสร็จแล้วหลังต่อ <laughs> จากนี้เราจะใส่อะไรคะ
มะม่ว
โอเค
ง
ใส่เลยค่ะ
ใส่มะม่วงในเจลาติน
ใช่ค่ะ ค่อยๆใส่ทำไมเราถึงต้องหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าเวลาใส่ไปในเจลาตินใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเป็นเจลาตินมาเคลือบมะม่วงค่ะ
เห็นอย่างนี้น่ากินเลย
น่ากินเลยเหรอคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องรอสักครู่นะคะคนไปหน่อยนึงเพื่อให้แบบเจลาตินของเรามีกลิ่นมะม่วงด้วยลูก หนึ่งคนค่ะ
ตอนนี้นะคะ
<laughs> ขนมเราก็เซ็ตตัวแล้ว เราก็เลย เอาซอสมะม่วงมาใส่ด้านบนเลยค่ะลูก
นี่
ตักราดลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้มันทั่วๆนะคะ
สวยมาก
เราขาดผักน้ำหนึ่งแต่งหน้าเลยค่ะลูก
ผัดผัก
ผัดผัก
แต่งหน้า จิ้มลงไปเลยเหรอคะ
ค่ะจิ้มลงไปได้เลยค่ะ
สวย
นี่เสร็จแล้วค่ะ ขนมของเรานะคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก มาแล้วเรามีเด็กแถวนี้อยากกินนะคะเราก็ใส่ข้างๆไปได้อีกค่ะลูก แต่งเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไป
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอลูกไหนมาชิมบ้างสิ ไปจบคลิปได้เดี๋ยวเราขอไปทานขนมกันต่อนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ